สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กันใน สวนพริกนะครับ ในสวนพริกนี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ อันนี้ที่ปลูกนี่จะเป็นพวกพริก แถวบ้านนะครับก็จะเรียกกันเป็นพริกป๊อปหรือว่าเป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับ นี่ ปลูก อันนี้ก็ปลูกในนี่เลย ตรงนี้ที่ปลูกพริกน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่เต็มๆเลยนะครับ เพราะว่านี่เลย ยาวสุดไปนู่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงที่ปลูกพริกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะยาวไปตรงตรงที่ถึงตรงท่อนี้นะครับ นี่ ค่อนข้างที่ว่าจะออก เยอะนะครับ ออกดกนะครับ นี่ถ้าเราปลูก ปลูกพริกอย่างเนี้ยคือ เรามีเก็บทุกวันนะครับ มีเก็บทุกวันแน่ๆนะครับ แต่ อายุนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวพริกนะครับ อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นาน เพราะว่าถ้าเรากว่าที่เราจะปลูกได้นะครับพริกพวกเป็นพริกป๊อปพวกนี้นะครับ เราต้องปลูกอยู่ที่ประมาณหกเดือนนะครับ กว่า ที่เราจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ นี่ผมจะพามาดูนะครับ ต้นพริกดกจริงๆนะครับ อันนี้เราก็รอให้เป็นพวกเม็ดส้มๆหรือเม็ดแดงๆนะครับ ที่ เราเก็บขายกันนะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ อันนี้ก็คือเก็บออกกันไป อยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่แทบทุกวันเลยนะครับ นี่มันก็มีเป็น ส้มๆแดงๆนะครับ เดี๋ยวก็ มีทำการเก็บอีกนะครับ นี่ ดูนะครับ อันนี้ก็คือปลูกเต็มเลยนะครับ เป็นแบบ เป็นทุ่งเลยนะครับ วันนี้ก็พามา ชม ชมกันเลยนะครับ นี่พริกทั้งนั้นนะครับ ที่เห็นนี่ก็คือมีเม็ดนะครับ แต่คือว่ามันเป็นเม็ดเขียวอยู่นะครับ มีเป็นเม็ดเขียวนะครับ นี่ครับเป็น เขาเรียกกันนะครับแถวนี้จะเรียกกันว่าเป็นพวกพริกพริกป๊อปนะครับ หรือพริกกะเหรี่ยงนะครับ จะเรียกกันอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เผ็ดนะครับ ช่วงนี้ก็กิโล ขายนะครับ ก็ค่อนข้างที่ว่าจะโอเคนะครับสามสิบกว่าบาทนะครับ ต่อกิโลนะครับ ที่ว่าเอาไปขายกันนะครับ ก็ราคาก็ถือว่าก็โอเคนะครับ นี่มีแต่เม็ดทั้งนั้นนะครับนี่ เม็ดเต็มไปหมดนะครับ ถ้าว่าเราปลูกไว้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเรา มีเก็บทุกวันอ่ะเราเก็บได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าเราจะเก็บหมุนเวียนหมุนเวียนไป กว่าจะหมุนเวียนเสร็จนะครับ ก็คือมันต้นที่เราเก็บทีแรกๆเม็ดมันก็จะเหลือง มันก็เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเก็บได้อีกนะครับ เพราะว่าที่เราเก็บขายนะครับ จะไม่ได้ว่ามีเป็นเม็ดสี ส้มหรือสีแดงอย่างเดียว บางทีเราก็มีเม็ดเขียวๆนะครับ ปนไปด้วยนะครับ เป็นเม็ด ออกที่กำลังเหมือนกำลังจะเหลืองๆนะครับ ประมาณนี้ นะครับ สีประมาณนี้นะครับ สีแบบนี้เราก็มีเก็บไปด้วยนะครับ นะครับ เต็มเลยนะครับผม ยาวนะครับ ยาวฝั่งนี้นะครับ นี่มา พาเข้ามาดูเลย อันนี้คือเราปลูก พริกนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็มีพริกเป็นพันเดียว พันเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ปลูกเป็น พันอย่างอื่นนะครับ ถ้าเป็นแบบพวก พริกจินดานะครับ พริกจินดาจะต้อง เหมือนแมลงมันชอบเจาะนะครับ หรือเม็ดชอบเน่านะครับ บางทีโดนฝนโดนอะไรนะครับ พวกพริกจินดาพวกนี้จะต้องดูแลดีดีกว่าพวกอันนี้นะครับ อันนี้คือเราไม่ต้องดูแลถึงขนาดนั้นนะครับ ถ้าเป็นเหมือนพวกพริกจินดาพวกนี้เม็ดมันจะชอบเน่านะครับ ถ้าบางทีเจอฝนนะครับ นี่ในนี้ถึง ได้ปลูกเป็นพวกพริกป๊อปเนี่ยหมด หมดทั้งดงเลยนะครับ นี่ครับเม็ดเยอะมากแทบทุกต้นนะครับ อันนี้ก็คือเขียวหมดนะครับผม อ๋อสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อาจพามาชมพริกนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ นี่เลยในสวนพริกนะครับผม อันนี้ก็เป็น ของ คุณย่าผมเองนะครับ ที่ปลูกพริกไว้นะครับ นี่ เต็มนะครับ ยาวเลยนะครับ อ๋อสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไว้ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ